อะไรมาเลยนี่มันแล้วแล้วนี่ สวมหัวไฟพ่นบอกไฟไป
นะเอาซื้อดิ
ซื้อนี่บ้าที่พี่ที่บ้าพี่ซื้อพี่
ปาด
เฮ้ยป้าจังใดมันมันสิออกมาอีกอยู่สามคนหมดเนาะ
มันหลายคนมันหลายคน
ออกมาอีกอยู่
หลายคน
บนนี้เท่านี้เด้หนึ่งสอง
เจ้ามันถึกอยู่ดอกพะ
สามสี่ห้าหก แปดคนเอา แปดคนนี้พอเอ้ย
เจ้ามันถึกอยู่ดอก
มันตึกก็บ่ตึกดอกกันตึกแน่ก็ จมเฮา ไล่ป่าไล่ปือสอ
เอา มึงก็จะเฝ้าเอา
เอาก็ไล่มันคุณพอเอ้ย
ค้อนก็บ่ได้
จะเฝ้าเอาก่อนเขาตีสัน
มีไฟจมให้ดอกจมก็รับฟังไปโลดจ้าจมซื่อๆมึงบ่มีผู้ใดด่าดอก
เนียน
ทำจมซื่อๆ
เออนั่นเห็นบ่เดี๋ยวเดี๋ยวพอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกำลังเอาดังออกจากถุงอยู่
ไม่ เป็นหยังพอคือส่งให้ใช่อยู่นี่
เอาเอาเพชรเพชร
<laughs>
อ้วน อ้วนมึงเอาซื้อไรอ้วน
พุ่นพุ่นมันว่า
นี่ละนี่ละเอานี่ละ
ฮะ
บ่พุ่นพุ่นอุ้ยเหือะตัวนึงอยู่นี่พอ
มันยังเฮียแต่นี้ยังไง
ป่าป่าอยู่นี่เนี่ยนี่ป่าอยู่เอาซื้อ
เอาอีพ่อเจ้าคือบ่ไปเอานั่นมาพ่อเจ้าคือแหกับของเจ้าใส่
เอาจังว่าผมวางซั่นเด้
ว่าแต่ว่าฮื้อแล้วแหงไม่ได้ยาก
โอ้โหโอ้โหโอ้โหคือใส่ความรุนหนักคือใส่มัดหนักเถอะพ่อ
บ่ที่แรกผมว่า บังการซื้อก้อนเฟี้ยงนี่เอาไปฮอดหลากไฟพุ่น
เอานี่บ่พ่อ
แต่ว่า
ฮะ
บักขายน้ำมันว่า
เอาความความดีเอานี่บ่ ฮะ
มันลมมาซั่นเออซื้อนั่นละเอา
เออคันซื้อนี่ผม
ช่วยคิดมันจะเฮ็ดไง
ฮะ
บ่บ่บ่มันมีเหอะเด้ป่าป่ามี มีเหอะมีเหอะอยู่หั่นเอานั่นละ
เอามองนี่ฮะนะ
มันมีตลอดฮอด
เออคุยกันให้มันถือกันเนี่ยโอ้ย เอาซื้อนี่ละนี่เนี่ยก้อนไม้ต้นยางใหญ่ๆนี่
นี่ล่ะมองมันสีบางๆจักหน่อยนี่นะ
มาอีกสามพุ่นเนาะ
สามก็บ่แหผู้ละผืนเท่าละ
นั่นดิมาแล้วเห็นบ่ลูกน้องบอกแล้วมันมาแล้ว
นั่น มาอีกสามพุ่น
มึงไปเด้ว่าสันบ่ไปบ่ได้เด้อสันคนเนี่ยถือมีดมาพร้อมมันธรรมดาเด้
อืม
มันมาหยังล่ะ
มันธรรมดาเด้ไม่บอกแล้วเนาะลูกน้องเนาะ
ถึงแห่เลยเนาะ โอ้ยสร้างเพิ่นคือคักเดี๋ยววะ
เนี่ยลองดูเบิ่งดูเบิ่งดูเนี่ยลองเบิ่งแล้ว
ของใส่ป่าเพิ่นแหม <laughs>
เต็มหนึ่งเมื่อเราไป
ฮะ
เต็มหนึ่งเมื่อเรา
เอาซะบ่
เต็มนั่นครับเมื่อ
โอ้ยเจ้าคือจะเอาข้างเอาแน่แท้
มุดมาตัวละมาหลาย
ครับก็ขอสวัสดีครับ พี่น้องครับโอ้ยป่านเอาบุญครับมื้อนี้ <laughs> เออมื้อนี้พากันมาลุยห้วยคือเก่าครับผม
กูก็มีโทรศัพท์อยู่ในตัวกูไปเฮ็ดนั่นนะเพียง
แต่ว่า กำลังไล่กำลังไล่ป่าครับ มื้อนี้ได้ทางโค้งพุ่นนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าหลายมื้อนี้หลายทีมงานหลายโอ้เป็นตำนวนครับเพิ่นน่ะ
เด้มือนี่ลองเบิ่งแล้ว เออมาเบิดแล้วอยู่ไสที่งาน
เอา
เดี๋ยวตัว
พ่อใหญ่นั่นสิไปไสน่ะ
เนี่ยแห
เดี๋ยวแห่ตัว
นี่มาล่ะ
พ่อใหญ่ก็เบียวให้
ครับ
เหียเจ้าอยู่ไส
ที่แล้ว
น้ำ
มา
โอ้ยโน่พ่อน้ำ
วางคน เดี๋ยวแล้ว
ไปเจียวให้เงี้ยเจ้าอยู่ตรงไหน
เออบอกเขาเนี่ยเขารู้จักขนาดขนาดเลยยังไรยังเฮ็ดนี่
กำลังไล่เหือครับ เอาพี่น้องไล่เหือซอยเพิ่นก่อนครับเดี๋ยวเพิ่นจะให้ <laughs> ไม้มื้อนี้ก็จะเป็นตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะโคตรนี่ครับพูนด่างแรดด่างตัวดึงแร่ไปพูนไกลๆครับแต่ว่ามื้อนี้มาหลายเนาะพุ่น ทางทีมงานหลายครับพี่น้องแต่ว่าเอาวางกวางแน่หน่อยนี่ครับด่างตอนนึงเนาะ ประมาณ สองร้อยกว่าเมตรครับแต่ว่าเป็นทางโค้งเนาะเป็นเนาะแน่หน่อยครับพี่น้องผมเอาจัง ติดตามมึงครับรุ่นน้ำกันว่ามื้อนี้สิเป็นจังไดเป็นจำ มีป่าคอใหญ่บ่เนาะ
เราเราเขาจมไข่
เป็นงานใหญ่ครับพี่น้อง เฮ้อใหม่หลาย
วันนี้ซ้ำบาท
ว่ามันหลายคนนี่ล่ะ
โอ้ปกติก็ไม่โขกหัวกู
บ่เห็นบ่เห็น
แล้วเจ้าว่า บอกมันถีบไหม
กูสาว นี่อยู่ในตุ่มอยู่
โอ้ยมันหันปากคอว่าสิได้แล้ว
โอ้กูก็ว่ามันได้จะคักแต่เนาะ
เขาเขาว่าเฮ็ดตรงไว้เฮ็ดตรงไว้เฮาได้ปล่อยออกมันหัน
เจ้าควายเลยเนาะ
เพราะว่าปล่อยกับปล่อยเลี้ยงตัวล่ะ
เขาว่าปล่อยปล่อยตัวปฏิว่าเฮาโอ้ย
ป้าป้าป้ายังกู
บ่มีสัจจะ
บ่มีสัจจะ อย่างเขาว่า โอ้ยนี่กูคือสัตว์ใช่ไหม
เฮ้ยกูคือสั่น
เอาเอาซุกเขาน้ำเนี่ยมาหาซุกต้องหีต้มเนี่ยน่ะ
มักไว้ได้บ่
โอ้ยมักเลยแล้วบ่จักเอาไว้เอาว่านี่เนาะ มันเรื่องปวดมือซื้อแล้ว
ปลาหยังไทยปุ
โอ้
้
ยแม่นดี
ยตัวสวยแต่ว่า
ผู้ดีงามผู้ดีงาม
ตัวมันตีด่างกันบ่
ตัวมันตีด่างเลยนี่
ว้ามีตัวเดียวเป็นไปได้บ่ว่างบักไงนึง
โอ้ยหัวกับพ่อมันเนาะ
ว่าว่าละว่าละ
ดีใจจนน้ำตาแตก กูว่าตัว
ให้เหี้ย
เก็บตาออก
กูว่ามันตกมันหนูหลายบัดมันหมานก็มูเห็นบ่ ข่าวความมูเลย
ผู้มือมันคือบ่ใครแว่มือว่านนี่คือขี่รถไก่เฮาเซ้ยมือนี่คือแว่บ่ โอ้งามไหมไหม
พี่พี่พี่ นี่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  โอ้ยขึ้นบักไงเลย นี่นี่นี่ซื้อนี่เป็นแปลนนี้ละเป็นแปลนนี้ละ
วันเฮ้ยวันวันนี้เป็นจะ
หวานหวานหวานอย่าย่างมาพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ววัน ตกตก แหงเอ้ยบ่หอดป่าทั้ง
โอ้ย สัตว์มาหอดถงเขียวพี่กับบ่
จำนี้กับมาหาห้องเราละ
บ่อนไปทั้งเจ้าด้วยหรอวะ
คนนั้น เนี่ย
ตัวซ้ำเจ้าเอาผู้เด้โอ้ยท่านี่ก็บ่เห็นซ้ำ
ตาเหียตำโพเฮ็ดแนวโพด จอยเฮ็ดแน่นอนเด้อวะ บอกให้ตึงแหบ่ป่งแหลงเอาเลยเนาะ
ได้อยู่บ่หัน ได้เสยบ่
ได้เฉยแล้ว
โอ้ยยังวะพ่อใหญ่นี่แหม่
ขึ้นมาเนาะ
พวนเบ้อ เฮ้ยมันไหนแหละว่าหันตะวันแตก
ได้มันควบเบาเลย
เฮ้ยแม่ยังแม่ยังนี่คือคุณวื้อวื้อรถนี่
ไหน
นี่แล้ว
ไหน
โอ้ยปลาพี่ไอ้
ตายได้
อืม
โอ้ ตัวไงบ่
บู
เออนี่แล้วโลละสองร้อยพุ่นปลาพี่ไอ้นี่
หาใช้ได้ที่
หาใช้ได้
บ่หึง บ่ทันบ่หึงพอ
เห็นป่ามันบ่อนไปทางเจ้าอยู่แล้วหาดีนี่แม่เนาะฟ้าวไปอีหยังก็เลย
โอ้ก็บ่ฟ้าวมันเหยียบมุนหมดแล้ว
โอ้ยแต่เพิ่นบ่ทันได้แหลงน้ำเพิ่นยังบ่ทัน ท่านลงเนาะ
บ่ทันดอกลูกน้องเอ้ยคันทันมันพอแล้ว
เฮ้
แหกูได้หน่อย
ปาดป่าบ่อนซ้ำตัวเจ้าขึ้นไปเด้พี่
โอ้ย
เฮ้ย
บ่เป็นป่าเพิ่น
กินของเฮากินของเฮาเก่าหั่นล่ะ
มันค่อยด่าคันได้ด่าแห ใครอยู่ นั่นเอาเอาทางหลังไหม ตามด่างไว้ไงไหม
บ่เอา
นั่นละใส่มาหันละ
มันต่ำอีกก่อน
โอ้ยมันต่ำยังดูสินี่
มันลมโพด ลมมาเวียงหัวเขาผุนอยู่หั่น
เนื้อนั่นแหละปลากะลี่อยู่หันเนี่ย
หายาก
น่าก็คอยหาโอ้ได้ตัวนึงก็คุ้มค่าแล้ว
บ่ดอกเนา
เออคนทุกคนอยู่บ่
มันก็แตกบ่
โอ้ยได้การเลยลูกพี่บ้านนี่เบ้ยเอิ้นกลางเลยบ้าน
จางมันกินมาเลยครับ
ไปใบเมียเลยบ่ผู้ใดเว้าหยังให้เรา
เหนื่อยเลย
เราอักเอาไก่เต็มพกแล้วเหรอ
กาแฟเด้อมื้อนี้เด้อกาแฟเด้อ
เอากระเป้มาบ่
กาแฟเด้อมื้อนี้เด้อ
โอ้มือนั้นมันเต็มเด้มือนั้นมันตายหั่นเด้
ถุงเขียวมัน
อืม
บ่แม่นสินค้ามันราคาตกเด้
ตายเนาะมือนั้นเนาะ
ปลาขาวยังคือดินแห้งที่อยู่นี่
โอ้ตีนชีพมันแค่นี้เลย
โอ้ย ขาวไง คุยล่ามไงบ่
กับพี่ล่ามล่ะ
โอ้ยคุยล่ามไง มันเลิกบ่นั่นบ่อยู่นี่
คนเตี้ยเนาะทางบอก
โอ้ย ใส่ขึ้นมาดูคือเป็นตาตัวใหญ่แท้มึงดู
น้ำบ่เพียงเหี่ยว น้ำบ่เพียงเหี่ยวมันก็ได้มุด
โอ้ดินบุ่มๆอยู่เว้ย
น้ำบ่เพียงเหี่ยวก็ได้มุดเด้ล่ะ
โอ้ย บักบูมึงเฮ็ดเส้นกูคักแท้
<laughs> ปลาบูคือปลาหยังอยู่นี่
ได้เนาะ
มาติดคือบ่มี
ปลามาเลย
โอ้ยลมก็ร้อนเนาะ โอ้ยลมมันก็สั่นคนยางเอ็นคน
มันใหม่มันใหม่
มื้อนี้ได้เมนูต้มพี่น้อง
เครื่องหมอน
เสียเพิ่นมาเสียเพิ่นมาเพิ่นอยากเปลี่ยนเมนูใหม่ เพิ่นอยากต้ม โอ้ปลาเต็มซ้ำเลยเด้พี่น้อง มื้อนี้มาหลายมื้อนี้ทีมงาน
ได้เบิดหันเลยบ่มาหา
ทีมงานหลาย
มันสิเบิดได้เบิดบ่มันสิแม่งมันสิอันนี้
ทั้งเปียกกัน
เอาเอาทั้งเปียกเลยบ่
บ่เหลียว
ขามเปียกเนาะ บ่ว่าว่าขามเปียกก็ใส่เปียกมันตัวพอ
โอ้
มันแดงหรือยัง
อยู่น้ำสูยากอยู่เด้
ครับใส่
ของกบม่วงมีบ่หมดแดงโอ้ยใส่หมดแดงแห้งคักแล้วขาวจันพันพุ่นแล้วเว้ามาโอ้ยน้ำลายเบย
ได้ได้
ไปเบิ่งหมดแดงด้วยเพ่
ลอกเอาลอกเอา
พูดตัวมองจองู
ใช่
ผมตายบ่เอาเรื่อง
มังคงบ่
ว่าแล้วมันจะ
โอ้ย
แกมไหลลงมาเห็นห้างนี่มันจองูอยู่หั่น
ห้างน้ำมูนี่นี่ติ บ่มีหรอก
ไปใบเบิดหรอบ่
ไม่ไปตัวบ่ได้ห้างอยู่ไสบ่ได้ให้ใบตัวได้ไข่ตัวบ่แล้ว
จอวัดน้ำปองหวยมันน่ะ ตัวไปลึกกิโลโพด ห้างพอ
เครื่องใส่ไปนี่
ใส่เบิดแล้ว
ฮะ เฮ้ยรายการรายการเดี๋ยวจังมาใส่ทิศดู
มาเลยมาเลย
มามาหูดมาโลดนั่นกำมาเลย
เจ้าสกูอยู่ว่าใส่มะขาม
เว้ยใส่รถบักขามก็ใส่
เดี๋ยวเอาไปแกงมือแดงใส่ก่อน
มันมีตัวบ่ล่ะนี่ ฮะ นี่นี่นี่โอ้มีตัวอยู่กำเลยกำเลย กำเลยเออ กำเอาอย่าบิดจังซั่นมันนั่นมันเออกำไปเลยนี่ เออกำมาเลย โอ้ยบ่มีมีหน่อย
น้ำแดงจริงพี่น้องครับพี่น้องเมนูปลาปลา
โอ้ยพุ่นน่ะโอ้ยบ่มีไข่
หลายจังได๋บ่จ้อยเศร้าตัวจังได๋เจ้านับเบิ่งดู อืมแม่เปียงอยากกินแม่เปียงอ๋อนั่นออกนั่นเออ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 
ต้มปลาใส่ไข่
เฮ็ดเฮ็ดมันบ่ดีบ่
อ๋อคือแดงจังเครื่องซั่นบาดใส่หยังแน่นี่
เออใส่ของ
เรนู เรนู
แก้วแก้วบ่องครับแก้วบ่อง
โอ้ย
อันกุ๊กมาเองครับสั่งมาจากเรือพันหาดาวครับ กุ๊กกันนะ เคยเฮ็ดสู้ลูกน้องกินตลอด เฒ่าแก่แม่โคครับมาเฮ็ดสู้กิน
อันคนคนใส่เขา
เสียใหญ่
คนใส่เขาสั่งเฮ็ดแนวกิน
เสียใหญ่แต่ว่าคนน้อยนั่นบ่
แม่น
อืม
ของใหญ่คนน้อยเด้อพี่น้องเด้อนะ
ป่าผสมหมดป่าเออน้ำผสมหมดป่า
โอ้ยผมว่าเอาน้ำใส่อีกยังวะ
เฮ้ย
เดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยวจัดให้ เบิ่งครับพี่น้องปลาเต็มหม้อครับพี่น้อง
จนน้ำบ่มี
จนน้ำบ่มี
<laughs> มีอีกบ่มดแดง
นั่นทางหลังไม่ไม่ บ่นั่นแม่นั่นเออนั่นเดี๋ยวรูดออกไงรูดออกไงเป็นหน้ากระไดอุ้ย
รูดให้ยังเดิน
ดึงดังเขามาเยอะ
เฮ้ยรายการไหนวะ
เสี่ยวรถ
เดี๋ยวมาน่ะ
เดี๋ยวก็ใส่สูบกันบัดนี้
เสียลูกดินมันบ่ เสียลูกดินบัดก็
เงี้ยของเงี้ยของข้าง
เรียนพี่น้อง
เด็ดตอนมะเฟืองน้ำเนี่ย
มาสิเบียวแล้วเมื่อกี้เราเด็ดกำลังเด็ดเลย อืม พักกูดิ
มันก็ต้องพ่นอยู่ พี่น้องพี่น้องกันได้เพิ่นของหวานคน
ขึ้นมาแม่เขาไหน
บ่อยนี่
แม่เป็นไงอยู่
หมดก็มี
เงี้ยเงี้ย
หมดก็มี
สอนสอน
แต่ว่าปลาไหลมันกินเขามาตะบะ
สอนฉบับใหม่พี่น้องเฮ้ยสอน กินข้าวทุ่ง
ตอนหางแดงนี่ละ
สอน
เจ้าหน่วยคอยฟ้า
แม่น เอ่อแต่ก่อนบักหอยจีบยี่เนาะแต่เก่าเนาะ สอนบักหอยจีบยี่นะ
มันก็เป็นสงครามเว้ย
เนาะมันมีได้เนาะ
นี่อยู่หมอนี่อ่อน
เกี่ยววันเนาะ
โอ้
เจ้าก็สดใจคุณตัว
บ่เพิ่งกูอยากแก้วลูกอีกมึงอยากเกี่ยวหวานลูกอีกเลย
บ่เอาเอาลงไปใส่
แต่จังว่า
เข้าไปปะ
อุ้ยนี่แม่
เปียครับ
ไม่เจ้าคนเดียว
ไม่ห้องอยู่ใส่บุ
ทั้งผู้ชายคนเจ้า
เสียลูกดินทั้งเสียลูกดินบ่ลง
ท่านเลย โอ้ย แม่
อย่ามาใส่ถั่วแก้ว
มันบ่ถือกันบ่
มันมาคือกัน
เป็นหยัง
มันสิหมด
โอ้มือจะคนบ่ บ่ใจวะเป็นยังไง
คนกูจะมักใบแล้ว
กินเนื้อกินเนื้อตอนไหนก็สดน้ำเลย
แหมกูมีเผา
ก็ว่าบ่ใส่เด้
ผู้ใดว่าบ่ขม จิ้มดู ขาวมันขมดูเด้
ลืมมันนะครับ
อืม
ไปคล้องลงไปคล้องลง
อย่าให้มันเย็นเด้อ
ไอ้แบบหมูเด้ ตักเจเดียวได้ คนตังโดนเด้
หลายดี
อืม โอ้ย ว่าจะกินเย็นๆไหม ไม่ฮ้อนแต่
แล้วพอมันมัน มันหักเลย หมอแกงมาตั้งเฮี้ยงขางหัวรถ บ่เดี๋ยวนี้ถ้วยหรอกเพิ่นเที่ยงในหม้อรถทุกถ้วยเพิ่นไว้
ได้กินแต่น้ำกับเจ้ามันก็เป็นแนวเนี้ย
เกี่ยวซ้อนเข้ามามันเกินไปโพด
หลายคนสิ
โอ้ยเรามาก็ขั้นสองขั้นก็ยังให้อยู่ พอได้ก้นแน่
เออซุ่มลูกซุ่มหลานมันเล่นเฮ็ดน้อยเนาะ
โอ้ยกูซ้ำนั่นแหละเนาะ กินข้าวอิ่มบัดนี้ มาซ่องพ่อป่าบอนใหญ่ขึ้นมา เลียนหาแหเลย
คือบ่อนจะโดนแล้ว
โดนมันก็บ่ไปไสดอกคนบ่ได้กวนน้ำน่ะ วานลงโลด
ย้อนจำมองบ่ได้เป๊ะอีกแล้ว
แหกับเพิ่นนิดหน่อย
ว่า ย่างหน้าดังหันขานี่ยังมีบ่โดนเนี่ย
หนาวอยู่บ่ บ้านบ่อนคือนี่ล่ะ รวมครับพวก
ปลาบอนใหญ่
ก็มาพวกเครื่องเครื่อง
แจ้งดีเนาะ นะ โอ้ ได้การได้การ ใช้เพิ่นนี่ปาด บักขายน้ำแห้งหด
ขายน้ำเป็นเครื่องถุงไป
โอ้ยพูดน่ะมึงไง
ไง
มันไปเอาว้าดปลาขาวอีได้ไปเอาใส่ไม่ใช่ตัวไงแท้
เอาอยู่นี่แล้วพอ
ฮะ
เนี่ยพอ
เอาอยู่นี่แล้ว
เอาตะหึง
เอาวังเห็นเอาวัง
อ้าโธ่ โอ้ยเบิ่งดูพี่น้องยังดูบ่ได้ปลาน้ำหมู
นี่ยังสมมุติเปล่าปูบ่
ปลาจักหีบนี่ล้านั่นเท่านั้นน่ะ
นี่ ขายน้ำนี่เนาะขายน้ำ
สองถุงตัวนี้
เออสองโลโอ้คือโพดด้วย
ไม่สด
ขายน้ำไหม
ขายน้ำขายน้ำ
จัดคือเขา
ถุงพ่นคือกัน
ไงตัวหนึงอู้ยปลาก็พอได้อยากได้กินครับพี่น้อง
ถ้ามันหนาว
ก็อากาศจากเย็นแน่จักหน่อยเนาะเบิ่งแล้วเพิ่นน่ะ อันนี้เบิ่งแล้วปลาทองโลนี่เบิ่งนี่โอ้
ของเซียนครับของเซียนครับ
อืมเซียนเพิ่นได้อยู่แล้วเซียนเพิ่นเพิ่น
แห
ได้หลายอยู่แล้ว
เอาจะบอกเพิ่นหลาย
เราของผู้ซอยบัดนี้
เอาแหน่ใส่น้ำบ่
นั่งหอยบ่นั่งของร่องเซียนครับ
น้ำก็ได้บ่ออกแล้ว
อืม
คนได้เอามุ้งน้ำดอกบ่
ปลาโถปลาไหม
ปลาคอเพิ่นบ่เอาเพิ่นเอาไปหยังปลาคอ
ใส่วิทยาลัยงูยังบ่
อืมสองโลเนาะ
ได้หลายกว่า
เว้ยขอยเห็นเรามาใส่เตียมมันนั่นเอามาทีละ ทีละเต็มความส่งอยู่เนาะจงเก่าก็มึงเป็นหยัง
หาบ่เอาแต่น้ำ
โอ้
ไจอยเนาะไอ้จอยบ่ถึกแหแล้วก็วนเอาข้างให้จอย
เอากับมานพอได้อยากได้กินครับพี่น้องผม
แม่นๆไปทุกคน
อืมทุกคนทุกคน
ไปก็บ่ได้ไปก็บ่ขาดแรงว่าไปก็ได้
อืม
บ่ค่อยได้ในวัน
ขนาดเรียนมูชาห้ามั่วคือเว้ย ไปก็ได้คนได้แรกดอก
ปลาสองตัว
มันสู้ข่อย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 โอ้ยมาจะขนาดนั้นกลับยิงลองไปกลับขึ้นมาถึงบ้านเห็นกูสังเกตว่าคนรู้ตั้งกูเดี๋ยวอันนั้นมันหักข่อยอยู่แม่
ใช้พ่อใหญ่ใบ
ข้าวพ่อ
ปาดอันนี้บ่ขึ้นน้ำจักเที่ยกันเอาโอ้
มัน
โอ้ได้ฮอดปลาคอตัวนี้ไหมคักแต่ว่าเอาพี่น้องผมหมานจุบูทุกคนครับ สิได้อำลาพาจากครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตาม
สร้างน้ำมัน
หาอยากให้กินครับพี่น้องผม
นะ
ที่สำคัญกับริ่งกันเตียงไว้เนาะครับเนาะเพื่อผาดกินใหม่ต่อไปครับสำหรับมื้อนี้อิสานเลาะท่งอ้ายเชียงทิศความทีมงานนะครับขอลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ
กิโลที่จะว่า
เสียกันเฉลี่ยผู้ละโลจังซี่นะ